殺す。特に理由はない。どれ。
มาครับทุกคนอยู่กับผม GOLFSNAP นะครับวันนี้ทุกคนอยู่กับการรีวิวตัวละครใหม่ประจำเซิร์ฟ Japan นะ เรียกว่าตัวนี้สร้างความ hype ให้กับทุกคนมากๆเลยครับเรียวเมนสุคุนะสีฟ้า ร่างกลางอาณาเขตครั้งแรกนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีฟ้าที่แรงโคตรๆทุกคนไม่ต้องสืบเลยนะว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทุกคนได้ดูกันนะครับ เอาเป็นว่าพลังงานคำสาปเริ่มต้น สามสิบ นะครับ พลังงานคำสาปสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบ เนาะ เกรด ultimate อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ skill ติดตัวนะ ไปที่ skill ติดตัวก่อนเลยนะครับ ก็คือมีเทคนิคคำสาปย้อนกลับนะ สุคุนะจะทำการเพิ่มเลือดตัวเองได้นะครับ เมื่อตัวเองได้รับความเสียหายเนาะ โอกาสในการเพิ่มเลือดเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับความถี่ในการโดน damage นะครับ ยิ่งตัวเองโดน damage เยอะ โดน damage แรงเนี่ย ก็มีโอกาส heal เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ heal ทีละ หกพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ skill ติดตัวต่อไปนะครับ คือราชาคำสาปเนาะ ก็คือกันสถานะแทบทุกอย่างในเกมเลยครับ กันพิษ กันมืด กันวิญญาณมึนงง แล้วก็มีการสับสนนะครับ แล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันก็คือการตายได้นั่นเองนะครับ บอสไม่สามารถสั่งตายเราได้ มีกันไฟด้วยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เมื่อตัวเองทำการ critical เนี่ย จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานคำสาปตัวเองทันที ยี่สิบ นะครับ แล้วก็หากตัวเองเนี่ยได้รับความเสียหายที่เลือด สามพัน เอช พี นะครับ ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มทั้งไทเจสึแล้วก็จูเจสึขึ้น สอง turn นั่นเองนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ฮิวเลือดตัวเองได้แทบจะตลอดเวลาเลยครับ ขนาดเลือดไม่ลดมันก็ฮิวตัวเองนะครับ skill ที่หนึ่งสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์นะ ระยะไกลแก่ศัตรูแล้วก็เพิ่มความเสียหายฉีกขาดก็คือ buff ฉีกขาดหนึ่งนะครับ ทับซ้อนกันได้นะ เท่ากับความแรงเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Jujutsu นะครับ สาม turn นี่ buff ฉีกขาด เห็นไหม
さて。
skill ที่สองก็คือสร้างความเสียหายระยะประชิดก็คือเป็นไทเจสึนะครับ เป็นกายภาพเนาะให้ศัตรูนะครับ สาม ครั้ง แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical ของตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วเมื่อเรากางอาณาเขตอยู่นะครับ skill นี้จะเปลี่ยนความสามารถไปเนาะ เป็นสร้างความเสียหายกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่เลือกนะครับ แล้วก็จะติด debuff ด้วย เราสามารถแปะ debuff ได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ตอนกางอาณาเขตไปแล้วเนาะ โดน damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ほら、頑張れ、頑張れ。
กัมมะเนกัมมะเน
どれ。
skill ที่สามนะครับ เป็น skill เฉือนนะครับ การเฉือนที่มองไม่เห็นนะ skill นี้ความแรงก็คือจะสเกลตามค่า mana เรานะครับ สูงสุดก็คือ เก้าสิบ ถ้าเรามี mana เก้าสิบ เนี่ย จะสร้างความเสียหายแบบแรงมากๆเลยนะครับ ผมอยู่ที่เลเวลแปดเนาะ ก็สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่เลือกนะครับ แล้วก็เพิ่ม stack ฉีกขาดเนี่ย สามขั้นนั่นเองนะครับ stack ฉีกขาดก็ทำ damage ความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จากพลังเวทของเรานั่นเองนะครับ
怯えている。
<laughs> ขำเลยวะ
次、頃合い。
ต่อไป ultimate นะครับ กลางอาณาเขต อารามส่งซ่อนมาร ก็คือมอบความสามารถในการโจมตีโดยตรงอะโจมตีแบบ โจมตีแน่นอนอะยังไงก็โดนนะครับ ไม่มีทางหลบได้เนาะท่านี้ True Damage นั่นเองนะครับ สร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์เนาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งนะครับ แต่ผมเลเวลแปดก็คือสร้างความเสียหายทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่เลือกทุกตัว แปด ครั้ง โอ้ my god แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ buff ฉีกขาดอีก สี่ ขั้น เท่ากับพลังเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้จะแตกต่างกับ skill หนึ่งกับ skill สามนะครับ มันจะโดน damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติไอ้ buff ฉีกขาดเนี่ย จาก skill หนึ่ง skill สอง เอ้ย skill หนึ่ง skill สามเนี่ย มันโดน damage แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี่โดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจาก ulti แล้วก็เมื่อใช้ skill เสร็จนะครับ จะไม่สามารถเติมเกจ ultimate ได้เนาะ แล้วเมื่อเรากางอาณาเขตเนี่ย skill อื่นก็จะใช้ไม่ได้ไปหนึ่ง turn นั่นเองนะครับ ก็คือ turn ต่อไปเราต่อยได้แค่อย่างเดียวเนาะ ติด debuff นั่นเองนะครับ
領域展開。熊水。
โคตรแรง แล้วเมื่อใช้ ulti เสร็จนะครับ สังเกตว่าจะฟื้นฟูพลังงานคำสาปทันทีเลย สองร้อย นั่นเองนะครับ เห็นไหม mana เต็มเลย นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะ เมื่อเมื่อ skill สอง เมื่อ skill ulti active นะครับ ท่าสองก็จะสามารถแปะ debuff ใส่บอสได้นั่นเองนะครับ หรือมอน โดน damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ และความแรงอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถสเกลท่าสามต่อได้ทันทีเลย
その程度。
เพื่อปราบบอส ทุกคนดูความแรงนะ ความแรงก็อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ถ้า mana เกิน เก้าสิบ หรือ เก้าสิบ เนี่ย เฉือนทีเดียวแทบจะตายเลยอะ
怯えている。
อันนี้เราไม่ได้มากับตัว buff ครับ
情けない姿だ。
ผมเฉือน
怯えている。
ตายไปเลย
情けない姿だ。
ต่อยธรรมดาไป ประมาณนี้
どれ？どれ？怯えている。やはり弱いな。
เดี๋ยวโย้ยเนาะ combo ulti ประสานก็คือเพิ่มความเสียหายเบรกของตัวเองกับพันธมิตร สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นจูจุสึระยะไกลแก่ศัตรูทุกตัวนะ ตอนใช้ ulti combo กันนะครับ
領域展開、無料空所。
โอ้โห เท่ระเบิด
領域
เส้นไข่กลางอาณาเขต เอื้อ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 เฮีย
行くよ。図に乗るな。
เล่นคู่โกโจแดงต้องบอกว่าโคตรแรงชิบหายเลยครับแชท สามล้าน
やはり弱いな。
เป็นยังไงกันบ้างครับ ราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะ วิธีการเล่นก็คือ skill หนึ่งสัก สองสามทีก่อนนะครับ combo เนาะ skill หนึ่ง สองทีนะครับ จากนั้นก่อนใช้ ulti เนี่ยก็ใช้ skill สอง สองครั้งนะครับ จะได้เพิ่มโอกาสครินั่นเองนะครับทำให้เวลาเรา ulti เนี่ย แปดครั้งเนี่ยจะได้ติดคริจะได้ติดคริหลายครั้งนะครับเมื่อการอาณาเขตเสร็จก็แปะ skill สองแล้วก็ skill สามปิด ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นเนาะเล่นกับตัว debuff อย่างโกโจแดงหรือว่าเมงุมิเนี่ยก็จะแรงหลายเท่าเลยนั่นเองนะครับ ส่วนในทางการอัพ skill เนี่ยก็คือ skill สาม ก็คือ skill ulti ท่าสามท่าสองและท่าหนึ่งนั่นเองนะครับ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกด sub กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับวู้ฮู้ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ถูกปลอดภัย มีให้บริการเติมเกมมากมาย ผมจะแปะลิงก์ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดเอาไว้ที่ description กระซิบบอกหน่อยนะครับว่าร้านนี้เติมถูกกว่าร้านไหน คิดจะเติมเกมนึกถึง เอ็ม ทู เอ็น นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี Jujutsu Kaisen Phantom Parade Serve Japan นะครับ ผมแนะนำแอดมินเต้เลยนะครับ บริการหลังการขายดีมากเคลมทุก ไอ ดี เลย ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ